ดูเหมือนว่ามหาอำนาจกำลังกระชับความสัมพันธ์กันอย่างเต็มที่นะครับสัปดาห์ก่อนประธานาธิบดีเต็งเส่งเป็นผู้นำพม่าคนแรกในรอบ 47 ปีที่ไปเยือนสหรัฐมหาอำนาจอันดับหนึ่งของโลกนะครับและสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาผู้นำประเทศเศรษฐกิจอันดับ 3 ของโลกนายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะแห่งญี่ปุ่นก็ได้ไปเยือนพม่าเตรียมที่จะเปิดทางให้กับนักลงทุนญี่ปุ่นเข้าพม่าอย่างเต็มที่ครับ นายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะเป็นผู้นำญี่ปุ่นคนแรกในรอบ 36 ปีที่ไปเยือนพม่านะครับ
အဲဒီနောက် နိုင်ငံတော် သမ္မတ ဦးသိန်း စိန်နဲ့ ဂျပန်နိုင်ငံ တို့ရဲ့ နိုင်ငံတော် သီချင်း များကို ဂုဏ်ပြု
การไปครั้งนี้เน้นเรื่องการลงทุน
အဲဒီနောက် နိုင်ငံတော် သမ္မတဦး သိန်း စိန်နဲ့ ဂျပန် နိုင်ငံ ဝန်ကြီးဌာန ပြည်ထောင်စု ဝန်ကြီးဦးခင်အောင် နဲ့ ဂျပန်နိုင်ငံဆိုင်ရာမြန်မာနိုင်ငံ
มีนักธุรกิจระดับผู้บริหารของญี่ปุ่นเดินทางไปด้วยมากถึง 40 คน ในงานสัมมนาช่วงสุดสัปดาห์ที่ย่างกุ้งอาเบะบอกว่าญี่ปุ่นพร้อมที่จะจัดหาความช่วยเหลือทุกด้าน
သမ္မတဦးသိန်း စိန်နဲ့ အတူ နိုင်ငံခြားရေး ဝန်ကြီးဌာန ပြည်ထောင်စု ဝန်ကြီး ဦးဝဏ္ဏ မောင်လွင် စက်မှု ဝန်ကြီးဌာန ပြည်ထောင်စုဝန်ကြီး ဦးရင်းမြင့်
และพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือพม่าในการพัฒนา
ပညာရေး ဝန်ကြီးဌာန ပြည်ထောင်စု ဝန်ကြီးဒေါက်တာ မြအေး
โดยเฉพาะเรื่องระบบไฟฟ้าการเงินระบบคมนาคมการพัฒนาเมืองและการศึกษานะครับ
မဟာ စီမံကိန်းနဲ့ စီးပွားရေး ဖွံ့ဖြိုး တိုးတက်မှု ဝန်ကြီးဌာန ပြည်ထောင်စုဝန်ကြီး ဒေါက်တာ ဇော်ဝေ ဟိုတယ်နဲ့ ခရီးသွား လာလုပ်ငန်းဝန်ကြီးဌာနပြည်ထောင်စုဝန်ကြီး ဦး အောင်နဲ့
เจ้าหน้าที่ระดับสูงของญี่ปุ่นระบุว่าก่อนการไปเยือนของอาเบะ
ဂျပန်နိုင်ငံ ဆိုင်ရာ မြန်မာနိုင်ငံ သံအမတ်ကြီး တို့တက်ရောက် ကြပြီး ဂျပန်နိုင်ငံ ဝန်ကြီးချုပ် မစ္စတာရှင်ဇို အာဘေးနဲ့ အတူ ဒုတိယ ဝန်ကြီး များ မြန်မာနိုင်ငံ ဆိုင်ရာဂျပန် နိုင်ငံ သံအမတ် ကြီးနဲ့ အဆင့်မြင့် အရာရှိကြီးများ တက်ရောက် ကြပါတယ်ရှင်။
พม่านั้นมีความสำคัญในเชิงภูมิยุทธศาสตร์เป็นพันธมิตรสำคัญของญี่ปุ่นโดยเฉพาะเมื่อพม่าตั้งอยู่ระหว่างจีนและอินเดีย ซึ่งเป็นสองประเทศยักษ์ใหญ่ในระดับภูมิภาคและญี่ปุ่นมีเส้นทางขนส่งสินค้าทางเรือเพื่อนำเข้าน้ำมันจากตะวันออกกลาง ญี่ปุ่นเริ่มให้ความช่วยเหลือทางเศรษฐกิจต่อพม่าอีกครั้งเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาในช่วงที่เปลี่ยนผ่านไปสู่รัฐบาลประชาธิปไตยนะครับ โดยญี่ปุ่นได้ทำข้อตกลงเพื่อลงทุนในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานหลายโครงการกับพม่าหลังจากตกลงยกเลิกหนี้กว่า 250 ล้านเยนหรือกว่า 80 ล้านบาทในปีที่แล้ว ซูมิโตโมนั้นเป็นหนึ่งในกลุ่มบริษัทขนาดใหญ่ของญี่ปุ่นที่ได้ข้อตกลงพัฒนาปรับปรุงระบบเครือข่ายคมนาคม ที่จะเชื่อมต่อ 3 เมืองใหญ่คือย่างกุ้งเนปิดอร์และมันดาเลโครงการนี้สำคัญมากในช่วงที่พม่ากำลังเตรียมตัวเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมระดับนานาชาติโดยเฉพาะปีหน้าที่จะเป็นประธาน Asean นะครับ และนอกจากพบกับประธานาธิบดีเต็งเส่งแล้วนายอาเบะยังพบกับองซานซูจีผู้นำฝ่ายค้านเมื่อวานนี้ด้วยและบอกว่าญี่ปุ่นพร้อมที่จะสนับสนุนการพัฒนาของพม่าในเรื่องระบบกฎหมายด้วย โดยองซานซูจีร้องขอต่ออาเบะว่าควรจะให้ความสำคัญกับความต้องการของประชาชนและชุมชนโดยย้ำว่าการบรรลุเป้าหมายทางเศรษฐกิจไม่ควรมองข้ามประชาธิปไตยและสิทธิของกลุ่มชาติพันธุ์ครับ